สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกิ๊บอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะกิ๊บก็จะพาเพื่อนๆมาถักอันนี้นะคะจะเป็น กระเป๋าใส่ power bank นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายแตงโมนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะลองใส่ power bank ให้ดูนะคะอันนี้นะคะจะเป็น power bank ของกิ๊บนะคะ ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะได้พอดีเลยนะคะ มาค่ะเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ
เราจะใช้ไหมพรมสีเขียวนะคะ2เส้นแล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์7นะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลม เราจะขึ้นโซ่นะคะทั้งหมด16โซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16แล้วก็ดึงตรงนี้ตึง นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นโซ่นะคะ1โซ่แบบนี้ แล้วก็เราจะถัก x นะคะทั้งหมด32หลักนะคะ 1x 2x 3x 4x 5x 6x 7x 8x 9x 10x 11x 12 13 14 15แล้วก็16นะคะเราก็จะได้แบบนี้จากนั้นนะคะเราก็จะพลิกมาฝั่งนี้นะคะ เราก็จะถักฝั่งนี้นะคะอีก 16x นะคะ 1x 2x 3x 4x 5x 6x 7x 8x 9x 10x 11x 12 13 14 15 แล้วก็หลักสุดท้ายนะคะ 16 เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะแถวที่2นะคะ เราก็จะถัก x นะคะ ทั้งหมด 32x นะคะ จะได้ทั้งหมด 32 หลัก 1x 2x 3x 4x 5x 6x 7x 8x 9x 10x 11x 12x 13x 14x 15x 16x 17x 18x 19x 20x 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพลิกกลับแบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้ ต่อมานะคะ แถวที่3นะคะ เราก็จะใช้ไหมพรมอีกสีหนึ่งนะคะ มาคั่นไว้แบบนี้ แถวที่3นะคะ เราก็จะถัก x นะคะ ทั้งหมด 32x นะคะ แต่ว่าแถวที่3นี้นะคะ เราจะถักแค่2หลักข้างบนนี้นะคะ นี่นะคะ 1x 2x นี่นะคะ สังเกตจะมีรอยแบบนี้ 3x 4x 5x 6x 7x 8x 9x เมื่อเราถักแถวที่3เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ แถวที่4นะคะ เราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะ คือถักเหมือนกับแถวที่3เลยนะคะ เมื่อเราถักแถวที่4เสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาถักแถวที่5กัน แถวที่5นะคะ เราจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เราจะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ แทงเข็มเข้าไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ไหมพรมสีขาว2เส้นแบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะเกี่ยวเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะถัก x นะคะ เหมือนกับแถวที่4เลย ก็คือเราจะถัก x ทั้งหมด 32x โดยที่เราจะถักข้างในแบบนี้นะคะ 1x 2x 3x 4x 5x 6x 7x 8x 9x 10x ต่อมานะคะแถวที่6นะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เราจะดึงตรงนี้ออกนะคะ แบบนี้เราจะใช้เป็นไหมพรมสีแดงนะคะ2เส้น แบบนี้ ในส่วนของไหมพรมสีเขียวแล้วก็สีขาวนะคะ เราสามารถที่จะตัดไปใหม่ได้เลยนะคะ เราก็จะดึงตัวนี้ให้ตึงสีขาวตัวนี้ แถวที่6นะคะ เราก็จะถักเหมือนกับแถวที่5เลยนะคะ เราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด 32x นะคะ เราก็ถักเหมือนเดิมก็คือถักแค่2เส้นแบบนี้ 1x 2x 3x 4x 5x 6x 7x 8x 9x 10x 11x 12 เมื่อเราถักแถวที่ 6 ถึงแถวที่ 14 เสร็จแล้วนะคะ ก็คือสีแดงนะคะตรงนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะแถวที่ 15 นะคะ นี่นะคะ เราก็จะ ปิด C นะคะที่ตรงนี้นี่นะคะ เราจะปิด C แบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะขึ้นโซ่ 3 1 2 3 นะคะ จากนั้นนะคะเราจะถัก 1F นะคะลงไปในหลักนี้นะคะ ในหลักที่เราปิดสีไว้เมื่อกี้เลย นะคะ นะคะแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะทั้งหมด 2F โดยที่ว่าเราจะเว้นช่องนี้ไว้นะจ๊ะ จากนั้นนะคะเราจะถัก F นะคะทั้งหมด 2F โดยที่เราจะเว้นหลักนี้ไว้นะคะ หลักนี้เราไม่ต้องถักนะคะ เราจะถักมาที่ตรงนี้เลย 2F นะคะ 1F 2F นะคะ เว้น 1 หลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ 2F เราจะถักแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไปแบบว่าจนครบแถวเลย นะคะ เว้นตรงนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราถักเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ทั้งหมด 16 คู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 นะคะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะ ปิด C นะคะที่ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะตัดปลายไหมนะคะ แล้วก็เย็บเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเย็บเม็ดแตงโมกันนะคะ เราจะใช้เป็นไหมพรมสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะคะ 2 เส้น ร้อยเข้ากับเข็มเย็บไหมพรม เราก็จะใช้แบบความยาวประมาณหนึ่งนะคะ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะ ทำแบบนี้เลย ก็คือแทงเข็มเข้าไปที่ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็แทงขึ้นมา แบบนี้ แทงแบบนี้นะคะ เราจะเว้นไว้1หลัก แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็เราจะเว้นตรงนี้นะคะ1หลักแบบนี้ แทงลงมา นี่นะคะ แบบนี้ จากนั้นก็แทงลงมาแบบนี้ แล้วก็มาที่ตรงนี้ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเย็บเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาถักสายกันนะคะ เราจะใช้เป็นไหมพรมสีแดง2เส้นนะคะ แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์7นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะคล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะถักโซ่นะคะทั้งหมด 50 โซ่นะคะ 1 2 3 4 5 ดึงตัวนี้ให้ตึง 6 7 8 9 10 48 49 50 นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาทาบดูนะคะ แบบนี้ก็จะพอดีเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดไหมนะคะ เราจะเหลือปลายไหมนะคะ ไว้ยาวนิดหนึ่งนะคะ นะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะนำอันนี้นะคะ จะเป็นสายที่เราถักไว้นะคะ เราจะนำมาร้อยนะคะ ที่ตรงนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ร้อยเข้าไปแบบนี้ตรงในช่องว่างนะคะ ตรงหลักที่เราเว้นไว้เนาะ แบบนี้ เราจะร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงมา นี่นะคะแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะผูกปมแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็จะผูกเป็นโบ เราก็จะได้เป็นโบแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะก็ ตัดได้เลย นี่นะคะเราก็จะได้ กระเป๋าใส่ power bank แล้วนะคะ นี่นะคะ power bank เราก็ลองเอามาใส่ดูแบบนี้ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกปิดได้เลย ก็จะพอดีกับ power bank เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบคลิปของกิฟหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปของกิฟนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดแสดงความคิดเห็น และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ หากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปคุยกันได้ที่แฟนเพจของกิฟนะคะ เดี๋ยวกิฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ